Pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอันใน ArisBen Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ดูแปลกตากันไปนิดนึงนะคะ ก็มาในลุคที่แปลกใหม่นะคะ ทุกคนก็พอดีวันนี้อันจะมาแต่งหน้าในลุคสาวมุสลิมนะคะ ทุกคนก็อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันฮารีรายอนะคะ หรือวันตรุษอีดิลฟิฏรีของอิสลามแล้วนะคะ ก็เลยจะมา create ลุคนี้นะคะเผื่อว่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นสาวมุสลิมกันนะคะ จะได้แบบ เป็นไอเดียในการแต่งตัวแต่งหน้าในวันนั้นนะคะ ก็ สำหรับลุคนี้นะคะ ก็ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าไม่เคยแต่งได้แบบดีขนาดนี้มาก่อนนะคะทุกคนก็ยังไงก็ ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ ก่อนไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้อันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็กลับมาสู่หน้าสดกันแล้วนะคะ ทุกคนมาเริ่มขั้นตอนแรกของเราเลยดีกว่าก็ สำหรับวันนี้นะคะ อันจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ก่อนเลยวันนี้เราจะใช้เป็นโซอีวานะคะ ทุกคนเป็นสี 070 นะคะ ก็จะมา ลงที่ใต้ตากันก่อนเลยเนาะช่วงนี้ก็ ใต้ตาคล้ำไปนิดนึง จะว่านิดก็ไม่นิดนะ ช่วงนี้ดูซีรีส์ดึกทุกวันเลยอะทุกคน ก็จะแบบ แพนด้ามาเลยทีเดียว ก็แบบ เนื้อเขาก็ค่อนข้างดีนะ ก็เรียบร้อยสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนก็เดี๋ยว ต่อด้วยรองพื้นกันเลยนะจ๊ะสำหรับรองพื้นวันนี้นะคะ ขอใช้เป็นตัว โจวีน่าคอสเมติกนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 003โจวีน่าเบอร์ 03 นะคะ ก็ลำบากเหมือนกันนะแบบต้องพยายามไม่ให้โดนผ้า ก็ประมาณนี้นะคะรองพื้นก็ เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปอันจะ ขอเซตแป้งก่อนละกันนะคะ จะได้แบบไปเขียนคิ้วกันต่อเนาะ สำหรับแป้งวันนี้นะคะ อันจะใช้เป็นตัวนี้เลยพรนะคะ เป็น Blurring Filter นะคะ ช่วงนี้ก็ใช้ตัวนี้บ่อยอยู่พอสมควรด้วยความที่ เป็นแป้งฝุ่นอะเนาะ มันก็ใช้ง่ายอะแล้วแบบ มันคุมมันได้ดีแบบช่วยเบลอรูขุมขนได้ดี ก็เดี๋ยวลงใต้ตาก่อน แล้วก็ลงทั่วหน้าไปเลย ประมาณนี้นะทุกคน เขียนคิ้ววันนี้อันจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น ชื่ออะไรแล้ววะ อ๋อ Brow It คือเป็น Brow It by น้องชัดนะจ๊ะทุกคน Pro Slim Brow Pencil อันนี้เป็นสี Natural Brown นะคะ จะแบบ ขอส่องกระจกมาแล้วกัน ปัดแป้งออกนิดนึงนะจ๊ะทุกคน การเขียนคิ้วนี่เป็นอะไรที่ ต้องใช้สมาธิและแบบ มีความเกรงมีความยาก แล้วยิ่งแบบคลุมผ้าทุกคน ถ้าเขียนคิ้วออกมาไม่เท่ากันนี่คือแบบมันดูชัดมากเลยนะ เพราะว่ามันจะเห็นแค่เนี้ย และเนี่ยคือเด่นที่สุด ต้องแบบมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง เอาละค่ะทุกคน คิ้วเสร็จครบสองข้างแล้วนะคะ เขามีความแบบว่า มันจะเท่ากันไหม คือแบบมันคงเท่ากันแหละเนาะ ก็เดี๋ยวเรามา ปัดขนคิ้วกันหน่อยดีกว่าทุกคน ก็วันนี้มีของใหม่มาเล่นด้วย ก็คือนี่เลย มันคือสะดุ้ง Volume Up Eyebrow Gel นะคะ ก็มันจะเป็นแบบว่าช่วยแบบ ทำให้แบบขนคิ้วมันแบบ ตั้งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยว จะลอง ปัด ช่วง หัวคิ้วดูว่ามันจะแบบ ตั้งแบบแค่ไหน ก็ได้อยู่นะแบบเห็นปะแบบ ไม่รู้ว่ามองเห็นไหม มันจะดูแบบว่า ตั้งขึ้นกว่าข้างเนี้ย มันก็ได้อยู่นะ เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ ตั้งได้แบบ สุดจริงๆ ก็ ใครสนใจก็ไปลองกันได้นะคะ อันนี้อันสั่งจากEVEANDBOY ออนไลน์นะทุกคน สั่งออนไลน์มา ใน EVEANDBOY มีขาย ก็ลองไป ซื้อมาลองกันได้นะคะ ก็วันนี้จะใช้เป็น shading ของตัวนี้เลย ชื่ออะไรละ Peripera นะจ๊ะ อันนี้เป็นสี เบอร์2นะจ๊ะ Cacao Brown ก็ ปัดรวมไปเลย อย่างนี้ ขอหน่อย อันจะฉีดตรงนี้ก่อน กรอบหน้า จริงๆมันปิดตรงนี้ไปเลยอะก็ ถ้าใครไม่เซลก็ เฉดได้นะ ก็ contour หน้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่แต่งตากันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ก็วันนี้อันจะขอใช้เป็นตัวDesert Eye Palette ของ Jovina อีกแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้มีทั้งรองพื้น มีทั้งอายแชโดว์นะจ๊ะทุกคนก็ ของน้องเขาดีอะแล้วก็ ถูกใจเราไปซะทุกอย่างเลยอะคือมีของเกือบครบเลยนะเอาจริง ขาดไปแค่ palette หนึ่งที่แบบซื้อไม่ทันหมดแล้ว แล้วก็ เขาไม่ทำแล้วด้วยเสียใจมาก อยากได้อันนั้นมาก แต่แบบไม่ทันอะก็วันนี้ใช้เป็นอันนี้นะคะทุกคน เพราะว่า ในมือเรามีแค่ อันนี้อันเดียว คือลืมหยิบอันอื่นมา คือหยิบมาแต่อันนี้อะเสียใจอะยังไงก็จะพยายาม ทำให้ได้ลุคที่ดีที่สุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ใช้เป็นสีนี้ก่อนเลยแล้วกัน มันคือสี น้ำตาลตรงกลางตรงนี้นะจ๊ะนั่นคือสีซาฮารานะจ๊ะทุกคนก็ค่อยๆแตะนะแล้วก็ขอนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะขัดเบ้า ด้วยสีนี้นะจ๊ะก็จะขัดไปเลย ก็จะพยายามแบบ คัดออกมาให้ถึงตรงนี้นะคนมันจะได้ดูแบบตาโตๆสาวมุสลิมตาโตๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบเราก็ตาโตอยู่แล้วปะ โตอีกสักหน่อยแล้วกัน จะได้สวยๆ อะไรเนี่ยวันเนี้ยเป็นอะไร แบบ ทำตัวเหมือนไม่มีใครคุยด้วยอ่ะเหงาอะไรอย่างงี้ แต่เปล่า ดิฉันก็ติงตองของฉันไปวันๆนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวมันจะใหญ่เกิน ก็เราไปต่อกันอีกข้างนึงนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ลง ตรงนี้ด้วยสีเดิม ก็เดี๋ยวจะ ลงเป็นสีน้ำตาลเข้มอันนี้นะจ๊ะ อันนี้คือสี อ่านว่าอะไรไม่รู้อะทาปะจะลงตรง ปลายตาตรงนี้นิดนึง ตรง เบ้าตาตรงนี้ นิดเดียวพอนะทุกคนไม่ต้องเยอะ คัดตรงเบ้าข้างหลังเนี้ย เริ่มแบบ เข้มขึ้นมาแล้วเนาะ เอามาลงข้างนี้ต่อเลย ประมาณนี้นะทุกคนก็จะลงสีน้ำตาลเข้มตรงนี้ ตรงเบ้านิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงสีถัดไปกันเลยค่ะ สีถัดไปอันจะลงเป็น Dusty นะคะทุกคนสีนี้สีแรกด้านนี้เลย ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตใช้ นิ้วนะคะอันนี้ ปาดปื๊ดลงไปเลย สีคือแบบ <laughs> สีแน่นมาก ค่อยๆลงนะทุกคนเดี๋ยวมันจะแบบ พังผุไปซะก่อน สีแน่น เห็นไหมอ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นโทนแบบนี้ มันจะเข้ากับสีชุดฉันไหมเนี่ย ได้แหละ มาสุดขนาดนี้แล้ว มันต้องเข้า ก็ลงอีกข้างนึงเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะลงข้างนี้แต่หลับตาข้างนี้เอ๊ยยังไง แล้วเดี๋ยว อันจะลงสีทองอันนี้นะทุกคน สีทองตรงนี้ Shining Sand นะจ๊ะ ตรงบริเวณตรงใต้ตาตรงนี้ ปัดเยอะไปหรือเปล่าเรา ประมาณนี้นะจ๊ะ ต้องมาใช้อายไลเนอร์จากอายไลเนอร์แม่เหล็กกันเลยดีกว่า ก็เป็น Eyetalashes นะจ๊ะทุกคน วันนี้ที่เราจะใช้เป็นเบอร์อะไรแล้วอะ เป็นส้มหวานนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าส้มหวานมันคือเบอร์ที่เท่าไหร่นะ น่าจะเบอร์2มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะจ๊ะในการติดขนตาวันนี้ ก็เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า อายไลเนอร์แม่เหล็กที่เขาให้มากับขนตานั้น มันจะช่วยชีวิตเราได้ไหมนะจ๊ะทุกคน อ๋อแต่ของเขามันเป็นหัวแบบ หัวพู่กันนะ ก็ ใครไม่ถนัดหัวพู่กันก็ คงต้อง ระวังมือกันหน่อยนะจ๊ะ ตัวอายไลเนอร์เขาแอบ มีความหนืด ก็ ใครไม่ถนัดก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคน แล้วยิ่งแบบ ด้วยความที่ เนื้อเขาเรียกอะไรอะ เนื้ออายไลเนอร์มันค่อนข้างหนืดอะ ก็ต้องแบบว่าค่อยๆ บอกเลยว่าใครที่ไม่ถนัดหัวพู่กันอะ ถ้ามี เขาเรียกอะไรอะอายไลเนอร์ที่เป็นแท่งๆแบบเนี้ยไว้อะแล้ว คือลงโครงหางไปก่อนอะจะดีมากเลยนะ แต่เนี้ยมันหมดอะแล้วเราจะทำยังไงข้างนี้อะที่แบบ เราสร้างโครงยังไม่สำเร็จเลยอะทุกคน เราจะทำยังไงกันดี อันนี้คงต้องรอให้มันแห้งก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราถึงจะติดขนตาลงไปได้ อาจจะต้องใช้เวลาสักแป๊บนึง ก็อายไลเนอร์ก็เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะติดขนตาอันขอปัดขนตานิดนึง ซึ่งขนตาเรานั้น ก็มีอายไลเนอร์แม่เหล็ก ติดอยู่ด้วยแล้ว เอาละค่ะ ปัดขนตาแล้วเนาะ ตอนนี้เริ่มเป็นห่วงขนตาตัวเองมากเลยอะ คือแบบ อายไลเนอร์แม่เหล็กติดเต็มเลยอะ ก็เรามาติดขนตากันเลยดีกว่า ก็ขนตานะคะ อันมีการแบบว่าลอง ทาบแล้วก็ตัดตรงส่วนหัวออกนิดนึงเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป ก็เดี๋ยวติด เข้าไปเลยนะจ๊ะ ปกติเป็นคนไม่ติดขนตาอยู่แล้ว เพราะว่า มีความรู้สึกว่าแบบ มันหนักตา แต่ด้วยความที่แบบเห็นมันเป็นแม่เหล็กไงก็น่าแบบ อาจจะแบบว่า ง่ายกว่าการติดกาวหรือเปล่าก็เลยแบบว่าซื้อมาลอง แล้วคืออันซื้อมา2เบอร์ด้วยกันนะคะก็คือ ที่ติดอยู่ตอนนี้ก็คือส้มหยุดเนาะ อันนี้คือส้มหยุดเบอร์2แล้วก็อันนี้คือมิตรผล ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะแต่เขามีเขียนชื่อไว้ว่าเป็น มิตรผลนะทุกคนลองเข้าไปดูในIG ของเขาก็ได้นะคะ Eyetalashes เนาะ ก็ ลองไปดูกันได้นะคะเขามีหลายเบอร์อยู่ไม่แน่ใจว่ามี4เบอร์หรือ5เบอร์นะคะลองไปดูกัน ช่วงนี้รู้สึกเขาจะจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยเนาะอันนี้นะคะติดแล้วนะจ๊ะ น้องส้มหยุดเบอร์2อันนี้คือ อุ๊ยคิดถูกมากเลยอะที่ตัดออกเพราะว่าตอนแรกทาไปอะ มันดูใหญ่มากจริงๆใหญ่เกินตาไปเลย อันนี้คือเราตัดออกไปแล้ว1ข้อนะจะตัดตรงส่วนหัวตา ออกไปเนาะ ก็ จะได้ประมาณนี้เอ้ยเอาจริงๆก็ ติดขนตาก็ สวยดีเหมือนกันนะเพราะปกติไม่ค่อยติดไง พอติดแล้วก็ดูแปลกตาดีเดี๋ยวมาติดอีกข้างกันเลยดีกว่านะจ๊ะก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ไม่ค่อยชินกับการติดขนตามันก็จะแบบ รู้สึกหนักๆตานิดนึง เอ้ยมันได้อยู่นะ ได้อยู่ในที่นี้คือได้นะคุณ มันได้มันสวยเฮ้ย มันดีแต่อาจจะต้องแบบ หาวิธีในการ กรีดอายไลเนอร์ของเขาใหม่อ่ะทุกคน ก็อย่างที่บอกอาจจะต้องมีอายไลเนอร์ของเราเองที่เป็นแบบหัวที่แบบเรารู้สึกว่าเราถนัดอะ สร้างโครงวาดอายไลเนอร์ไปก่อนแล้วค่อยเอาตัวอายไลเนอร์แม่เหล็กนะคะ เขียนทับลงไปอีกที ให้มันพอดีกับ ที่เราจะวางขนตาลงไปแล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวแห้งดีแล้วก็ติดขนตาได้เลยก็น่าจะง่ายกว่านี้แต่พอดีว่าวันนี้อุบัติเหตุนิดหน่อย อายไลเนอร์ที่เรามีนะคะก็คือพร้อมใจกันแบบว่าเขียนไม่ติดกันเลย ก็ต้องทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าหัวพู่กันของเขาว่ามันไม่ค่อยจะแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ถนัดมืออันด้วยเพราะว่าไม่ค่อยถนัดในการใช้หัวพู่กันนะทุกคนแล้วแบบพู่กันเขาไม่ได้เป็นพู่กันที่แบบเป็น พู่กันปลายปากกาแบบอายไลเนอร์แท่งๆแบบที่เราใช้กันมันก็เลยแอบยากนิดนึงแล้วด้วยความที่ เนื้อเขาค่อนข้างหนืดด้วยอ่ะมันก็เลยยิ่งแบบ ยากไปนิดนึง แต่โดยรวมก็รู้สึกว่า ชอบนะติดออกมาแล้วก็สวยดี ดูสะพรึงไปเลยนะจ๊ะทุกคนก็เดี๋ยว ขอไฮไลท์หัวตานี้นึงวันนี้ขอใช้เป็นตัวนี้เบคก้านะจ๊ะสีแชมเปญป๊อป ก็จะใช้อันนี้ในการไฮไลท์หัวตาไปเลยนะจ๊ะ มีความจึ้งมากทุกคน ชอบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวขอลง สีน้ำตาลเข้มตรงนี้หน่อยนะจ๊ะ เพื่อความ เป๊ะ แล้วเดี๋ยวอันขอกรีด inner liner เพิ่มอีกนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้แบบว่า กริบกว่านี้เนาะ ก็ ใช้เป็นตัวเมื่อกี้ละกัน มันมีตัว inner liner อยู่ด้วย ก็ใช้เป็นสีดำไปเลยละกันนะทุกคน มันจะได้ คมกริบไปเลย ก็ตาเสร็จแล้วทุกคนคือแบบ สุดปังมาก คือชอบมาก เดี๋ยวเราไปปัดแก้มกันเลยดีกว่า วันนี้จะขอใช้เป็นสีแบบ อ่อนๆอ่อนๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าตาเราแน่นแล้วอะแล้วเดี๋ยว ปากเราก็จะแน่นตามหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ายังเลือกสีไม่ได้ ก็เลยแบบจะขอใช้เป็นสีอ่อนๆหน่อยนะทุกคนดูเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินิดนึง วันนี้ก็เป็น Cathy Doll Nude Matte Blusher นะจ๊ะทุกคนวันนี้ ก็ขออ่อนๆหน่อย จริงๆสีเขาก็แน่นอยู่นะ มันก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะ ค่อยๆลง ไม่ต้องลงเยอะมากทุกคน เพราะว่าตาเราแน่นแล้วอะ แล้วถ้าปากเราแน่นด้วยแล้วจะแก้มแน่นอีกนี่มันก็จะแบบ มันจะแย่งซีนกันนะทุกคน เอาแค่แบบ ดูเรื่อยๆเรื่อยๆดูเป็นธรรมชาติพอนะ พอแล้วแค่นี้ดูให้เห็นเป็นแบบสีเรื่อยๆเรื่อยๆพอแล้ว เดี๋ยวเราไปทาปากกันเลยดีกว่าจ้ะ ปากวันนี้เราจะทาสีอะไรกันดี ตาแน่นขนาดนี้ ไปไม่ถูกเลยทีเดียว ก็ทุกคนคะ และสีที่เข้ารอบที่เรา ไปเลือกมาแล้วนะคะ คัดสรรมาแล้วก็คือเป็นโจวิน่าเบอร์ 09 นะจ๊ะ ก็ คิดว่าในเมื่อ จะไปที่สุดก็น่าจะต้องสุดไปเลย ก็เราก็เลยเลือกเป็นสีนี้มาจ้ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะ ทาเลยนะ ทาเลย มันจะเข้าไหมอ่ะ ตาเราก็แน่นแล้วนะ เอา โอ้โห เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับสีเบอร์ 09 ของเรานะจ๊ะแซ่บมากคือแบบ แซ่บลึกแซ่บแบบ ไม่มีคำอธิบายเลยจริงๆคือ แต่มันสวยนะทุกคนคือแบบ ตาแน่นปากแน่น รสเดี๋ยวเราไฮไลท์กันหน่อยดีกว่า ไฮไลท์ใช้ตัวเดิมเมื่อกี้นะจ๊ะเป็นเบก้าสีแชมเปญป๊อปนะจ๊ะ ก็ ไฮไลท์ จมูกหน่อยอะไรหน่อย ตรงนี้หน่อย เอาให้สุด เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป คลุมผ้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
และนี่นะคะทุกคน finish look ของเราในวันนี้นะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะก็ยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ArisBen Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะจ๊ะก็ สวยมากลุคนี้คือแบบ ไม่เคยแต่ง ไปปังอะไรแน่นหนึบอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอะทุกคนว่า รู้สึกภูมิใจในลุคนี้มากตั้งแต่แต่งหน้ามาคือแบบ นี่คือกว่าจะได้ พันผ้าแบบนี้คือ เสียเวลาไปนานมากเลยนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้คลุมผ้าที่มันต้องพันเองแบบนี้เท่าไหร่อะก็เลยแบบไม่ค่อยชินมืออะแต่นี้ก็แบบ พยายามแบบทำให้สวยที่สุดเพราะหวังว่าทุกคนแบบจะชอบกันแล้วก็แบบใครชอบก็เอาไปแต่งตามกันได้นะคะก็ยังไงก็ ฝากติดตาม ArisBen Channel กันต่อไปด้วยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแล้วนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ